วันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องโฉมหน้าล่าสุด เพชรสหรัฐ หลังศัลยกรรมที่ประเทศเกาหลี 7 วัน โครงหล่อมาชัดชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่น เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮาไม่น้อยเมื่อ เพชรสหรัฐ ตัดสินใจครั้งใหญ่ทำศัลยกรรมบนใบหน้าและเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วย เนื่องจาก หลังจากที่เจ้าตัวหันหลังให้วงการบันเทิงก็ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเอง เลยอยากที่จะกลับไปดูแลตัวเองอีกครั้ง โดยเพชรสหรัฐได้ชี้แจงอย่างละเอียดยิบว่าหลายคนสอบถามมาว่าผมทำอะไรบ้าง ตามนี้เลยนะครับ รายการศัลยกรรม 1. ทำตาบน ตัดไขมันออก 2. เกลี่ยไขมันใต้ตา 3. ดึงหน้าผาก เอนโดไท 4. ดึงหน้า ดึงคอ 5. กรีดเหนียง 6. ดูดไขมันหน้า 7. ตัดกระพุ้งแก้ม 8. ลดโหนกแก้ม 9. โบท็อกต่อมน้ำลาย 10. ฉีดไขมัน สเต็มเซลล์ 11. เซตผิว เอ็กโซโซม รีจูรัน 12. ดูดไขมันหน้าท้อง เอวข้างเอวหลังหลายคนสอบถามมาว่าผมทำอะไรบ้าง ตามนี้เลยนะครับ และในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องโฉมหน้าล่าสุด เพชรสหรัฐ หลังศัลยกรรมที่ประเทศเกาหลี 7 วัน โครงหล่อมาชัดชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่น โดยเขานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า เมื่อก่อนหลงรักคนอื่นตอนนี้โคตร หลงรักตัวเองเลย 7 Day in Korea ขอบพระคุณมีดคมๆของหมอคิมยองจุน ที่เข้ามาเปลี่ยนการใช้ชีวิตผมให้มีสีสันขึ้น แล้วเจอที่เมืองไทยนะครับทุกคน